เพื่อนๆ ยายบุญรัตน์พากินนะคะ เฮ็ดหมกหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ หมกหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ ตำเครื่องตำหยังใส่ก็คือข้าวเบือนี่นะคะเพื่อนๆ ข้าวเบือจ้ะ ใส่ข้าวเบือ ใส่ปลาแดก ผงชูรส รสดี ใส่เบิดละค่ะ ยังแต่ข้าวเบือจ้ะ มื้อนี้อันหมูสามชั้นบ่มีค่ะเพื่อนๆ เป็นหมูสับเด้อค่ะเพื่อนๆ ยายบุญรัตน์ใส่หมูสับค่ะ หมูสับก็อร่อยนะคะ นัวดีค่ะ หมูสับค่ะ ใส่หมกหม้อนะคะ หมกหม้อหน่อไม้ค่ะ ใส่หมูสับค่ะ รั่วๆ เลยค่ะ เพื่อนๆ ใส่ข้าวเบือลงไปแล้วนะคะ หมกหม้อหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ ยายบุญรัตน์พากิน เฮ็ดหมกหม้อหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ โอ้ย เป็นตาแซ่บจ้ะ พุ้นน่ะ อูรั่วอยู่ค่ะเพื่อนๆ ใส่หมูสับค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ หมูสับก็นัวคือกันค่ะเพื่อนๆ หมกหม้อ ต่อไปก็จะเป็นผักอีตู่นะคะเพื่อนๆ ผักอีตู่ หรือว่าผักนางตู่ค่ะ ต้นหอมผักชีนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะๆ ยิ่งหอมค่ะเพื่อนๆ เป็นหมกหม้อนะคะ หมกหม้อหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ มากินด้วยกันนะคะ กับยายบุญรัตน์พากินค่ะ เพื่อนๆ อุ้ย อูหลัวเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นตาแซ่บนะ หมกหม้อเด้อค่ะเพื่อนๆ หมกหม้อหน่อไม้นี่ นี่ ต้นหอมผักชี ผักนางตู่ค่ะ โอ้โถ อูหลัวเลยเพื่อนๆ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ หน่อไม้อันหน่อใหญ่ๆ ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ยายบุญรัตน์เอามาหมกหม้อจ้ะ ถ้าสิหมกใส่ใบตองมันบ่จักอิหยังไปอิหยังค่ะเพื่อนๆ เฮ็ดกินจั่งซี้ละแซ่บดี ยายบุญรัตน์ซิมกัน แซ่บหลายจ้ะเพื่อนๆ นัวดีขนาดเลย หมกหม้อหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ กินด้วยกันนะคะ กับยายบุญรัตน์พากินค่ะ ใส่หมูสับนะคะ หมูสามชั้นไม่มีค่ะ ร้านค้าใกล้ๆ บ้านนี่แหละค่ะ อู้ อูรั่วเลยค่ะเพื่อนๆ หมูสามชั้นค่ะ กับหมกหน่อไม้หม้อนะคะ หมกหม้อหน่อไม้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่กับยายบุญรัตน์พากินนะคะ สวัสดีค่ะ